สวัสดีครับผมสอทอมนะครับ ช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เรา จะจับเป็ดไปส่งลูกฟาร์มนะครับ ให้ทำไข่ให้นะครับจะเอาพ่อแม่พันธุ์ไปส่งลูกฟาร์มนะครับ แล้วก็รับซื้อไข่คืน เพื่อที่จะมาทำการฟัก แล้วก็นำลูกเป็ดไปยัง ลูกฟาร์มอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เราเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองลองแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กับ ทางลูกฟาร์มดู แล้วลูกฟาร์มก็ บอกโอเค ตกลงทำตามนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลย ลองลองลุยกันดูว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นการทดสอบเป็นการลองนะครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ยังไงก็ขอได้ลองก่อนนะครับ แล้วเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับ งานผมก็ค่อนข้างเยอะทั้งงานฟาร์มทั้ง เรื่องการเลือกตั้งนะครับ ก็เลยต้องดิ้นรนนิดนึงนะครับ ก็เลย ต้องหาทางออกร่วมกันกับลูกฟาร์มนะครับ เพราะว่ากลัวผลิต เป็ดไม่ทันเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เผื่อจะมีแนวทางหรือช่องทางดีๆที่จะมาทำ คลิปและทำ หาเทคนิคหาแนวทางดีๆมา แลกเปลี่ยนกับ ท่านที่กดติดตามและท่านที่เข้ามาชมนะครับ มีอะไรก็เม้นต์กันมาแลกเปลี่ยนกันมา ผมมีเวลาผมก็ได้ตอบนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างวุ่นนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไงเราไปจับเป็ดกันนะครับ เอาขันเครื่องเลยมาเนี่ยขันมองเสาไฟเล่น ได้มาเสร็จแล้วนะครับ รอจับนะครับ ไม่มีการคัดเลยนะครับ เอาไปหมดเลยนะครับ จะไม่คัดนะครับ
เจ้าตัว
ใช้ซิปเลยไม่ต้องจำไง เราไม่คัดนะครับ เป็ดชุดนี้กำลังไข่อยู่นะครับ ไข่ตอนนี้ก็ไข่ทุกวันนะครับ ก็วิ่งไม่ไกลมากนะครับ ก็เลยต้องใส่สิบตัวนะครับ ถ้าเกิดวิ่งไกลกว่านี้ก็คงไม่กล้าใส่ถึงสิบนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จผมจะลงไปจับนะครับตอนนี้ให้พี่เขาจับไปก่อนนะครับ เอารถขามไปรถ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า พ่อแม่พันธุ์ที่ใช้ เก็บไข่อยู่นะครับ ขวางไว้หมองตีนเดียวเลยลูกพี่ มันยังไงนี่แม่มาต่อหนาโจแม่มาขวางมาต่อหนาโจเลย แห่งบีบกระชับได้เขาได้แห่งดีต่อเอาว่าหาเอาว่าแมทอ่ะ บีบมาเลยบีบมาไกลๆเลยบีบมาติดเป็นเลยแห่งดีขวางไปพุ่นละขวางไปติดติดลวดแหมขวางไปติดลวดแหม การจับเป็ดนี้ถ้าเกิดเราบีบพื้นที่ใกล้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เป็ดจะเดินไม่ได้นะครับก็จับเลือกจับง่ายเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ นี่นะครับ ดูนะแม่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าไปไกลนี้ไม่กล้าใส่สิบตัวนะครับ ดูดูตูดนะครับ เป็ดไข่อยู่นะครับเป็ดใช้งานอยู่เลยนะครับ อันนี้ให้พี่เขาจับไปก่อนนะครับถ้าเป็นผมจับปันนี้ก็นั่นไปแล้วนะครับ ลองปีกหักเลยกดกดในไอดอลหัวทิ่มลงไป รีบคว้างไหมคว้างให้เป็ดยู่ไหม เอาเป็ดให้ยู่ซะก่อนนะ มันสิง่ายเลยครับ นะครับ ดูนะครับ ตัวเมียนะครับเนี่ย ตัวเมียนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อันนี้ลงวัคซีนแล้วนะครับถ้าท่านได้ดูในคลิปผมก็จะรู้ว่าได้ลงวัคซีนเห็นว่าได้ลงวัคซีนไปแล้วนะครับ เอาไงเอา เอา นี่ไหมนี่ไหม เอากันดากทั้งดากไว้ดอกคนอยู่ฟังเดียวไหมพี่แบบมากพี่ทั้งนี้กับที่แตกมันต้นเนี่ย กันไปฟังเดียวไหมกันไปฟังพุ่นไหมกันไปทางหลังฟังเดียวไหม ดูนะครับตัวผู้นะ ใหญ่ๆบึกๆนะครับ อันนี้เราเอาไปให้อ่าทีมงานทำไข่ให้นะครับ <coughs> แล้วก็ เจ้าจับฟังในฟังหนึ่งก็พอแล้วจะไปหันหน้าหันซ้ายหันขวาไหมหันแค่ฟังเดียวก็พอแล้วครับ หันหันทั้งสั้นมันกันนั่นตัว อยู่ฟังหันหน้าฟังเดียวก็พอแล้วบ่ต้องหันซ้ายหันขวา นี่มันแหน่นทางวีทางวีสีแตก ถูกไหม ตัวใหญ่นะครับแรงมันเยอะนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่แรงค่อนข้างเยอะนะครับ บ่มมุม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอาตัวนี้ไปอีกมาเนี่ยมันที่แตกเอา เอากล้องเขียวออกซะแล้วเอานี่เอานี่ขึ้นนะ นั่นละเอากล้องเอากล้องเขียวออกซะแล้วกล้องแดงขึ้นเขียว เอาอันกล้องเป้าขึ้นมาเนี่ย พอพอพอ ไล่อ้อมไปก่อนนะครับให้ คือกลัวฝั่งในแตกนะครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวพี่พี่ไปนะ จับมึงพี่จับมึงจับจับมึงจับพี่เออ จับบีบมึงนี้นะจับพี่ เนี่ยบีบเขาไม่ใกล้ว่าได้บีบเขาใกล้เราจับพี่เลยเอาหัวยัดเข้าไป บ่ต้องไปสนใจเลยหน้าที่เดียว เนี่ยเวลาเอาลงเนี่ยเอาลงที่ หัวเนี่ยเอาออกซ้ายขวา ครบสิบเราก็มัดไว้น้ำ แรงกับบีบ แห้งบีบแคบเขายังจับง่ายเป็ดอ่ะ นี่ตัวผู้ดิ เฮ้ยไปนะตัวผู้ แข็งแรงดีเลย
มันตัวแม่ใช่ไหม
อืม พอดี ปิดตัว หูใส่หา หันออกไปกัน ลงมาได้ อย่าไปใส่ใส่ใส่มัวซะ เห็นมือนิ่งๆถ่ายคลิป กลับไปฟังพุ่นฟังพุ่นฟังพุ่น เอากล้องกันเอากล้องเป้าขึ้นมาก่อนจะไปทับกล้องเป้ามันยังมาหนัก จับจับกล้องนั่นน่ะนั่นละเอาขึ้นกล้องเพิ่มละ ถ่ายคลิปไม่มือไม่นิ่งมันจะเป็นภาพมัวมัวลายตานะครับ เดี๋ยว หลายๆท่านจะบ่นผมนะครับ ถือว่าสวยนะครับเป็ดชุดนี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอจับเป็ดก่อนดีกว่านะผมกลัวไม่เสร็จมันเย็นแล้ว ก็ต้องไปส่งที่บ้านอ่า ลูกฟาร์มอีกนะครับ ยังไงก็ท่านที่ดูจนจบคลิปก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เวลานี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ยังไงก็ ไปแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราจับเสร็จแล้วนะครับ จับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ตัวผู้หน้าแดงๆนะครับสวยๆนะครับ กำลังจะลำเลียงไปส่งนะครับตัวเมียก็หน้าแดงๆสวยๆนะครับ นี่นะครับ กำลังจะ ลำเลียงไปส่งนะครับ